สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็เริ่มต้นวันใหม่แล้วนะครับอ่าในเช้านี้นะครับ เราจะไปปราสาทลือนะครับหรือว่าเป็นตลาดบนของคน Siem Reap นะครับ ก็คือมีคนที่เนี่ยครับเขาแนะนำว่าให้ไปกินอ่าขนมปังนะครับ ที่ในตลาดนะครับ แล้วเขาก็จะพาเราไปกินนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาของขนมปังที่เนี่ยจะเป็นยังไงครับ เราไปเจอกันครับ
ណែអ្នកមកចាក់ទឹកដងបងបឿនបងធឿនអ្នកមកចាក់ទឹកដងណែអ្នកមកចាក់ទឹកដង
นะครับ แล้วก็มาถึงนะครับ ตลาดบนแล้วนะครับ ของเยอะมาก แล้วร้านคุณคิมจะอยู่ตรงไหน นี่นะครับ ก็มาถึงร้านของคุณคิมแล้ว เป็นยังไง เอาแนะนำร้านตัวเองสิ ขายอะไรบ้าง
ขายขายดีมากค่ะ
<laughs> มีครีมทุกชนิดนะจ๊ะ ใครอยากซื้อก็มาซื้อได้เลย นี่ครับก็จะเป็นถาดขายทองครับ ซึ่งเป็นทองจริงนะครับ ทุกคนในตลาดแบบนี้เลย เยอะอลังการมาก นะครับ คือเจ๊กจีนนะครับ แล้วก็มีขนมพื้นบ้านเยอะแยะมากมาย
กลวยหยาง
กล้วยย่าง
อยากกินไหมอยากกินไหม
เอาไหม
ได้เลย
แม่
นะ
สวัสดีครับ หลังจากที่เรานะครับเดินตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ได้คุณคิมนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณคิมมากนะครับ ที่พาเราเที่ยวแล้วก็ไปซื้อขนมนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปคาเฟ่นะครับ ชื่อคาเฟ่ว่า คาฟิสตา คาเฟสต้านะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปนะครับ ไปดูว่าเป็นอย่างไร เราจะไปแบบแป๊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 บอะไรถึงแล้วนะครับคาเฟสต้านี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยจากเอ่อคาเฟสต้าแล้วนะครับ แล้วก็จะไปกินข้าวนะครับ ที่ร้านของเพื่อนนะครับ ที่อยู่ในตลาดเดิมนั่นแหละครับ ใกล้ๆกัน แล้วก็จะไปแลกเงินเพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้เงินหมดแล้วเหลือศูนย์บาทนะครับ อร่อยมากกาแฟ เชิญมาชิมกันได้เลย
นึ่งไม่ได้กับปลาต้มอย่างเงี้ยมันมีกลิ่นคาว
อันนี้นะครับ ก็มาที่ร้าน อันนี้เรียกว่าอะไรคุณเพื่อน
អឺ
ทอดได้
ពង ទាត្រីប្រមា
กวนเสียอะไรประมาณ
ไข่ตุ๋น
ไข่ไข่กับปลาผสมกัน
ไข่ตุ๋นใช่ไหม
เอาละครับแล้วก็มากินข้าวนะครับ ที่ร้านของคุณเพื่อนนะครับ อร่อยแซ่บๆ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับทุกคนนี่อร่อยมากทุกคนเป็นต้มไข่ปลา ทุกคนตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่ประมาณเป็นเหมือนอะไรนะตูนพิพิธภัณฑ์ปะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออสักอย่างหนึ่งเป็นศูนย์วัฒนธรรมเป็นแบบ
ศูนย์วัฒนธรรม ต้องถามซีน่าค่ะไม่
ซีน่าที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือที่ไหน
អានេះគេហៅថាសច្ចៈ <laughs>
<laughs> เขาทำอะไรที่นี่
គេមានអូយនឹកថាអត់ចាញ់ណា
พูดเขมรได้ครับ
គេមានបែប ធ្វើបែបចម្លាក់បែបកាហ្វេ
อืม
បែបដូចថាគេធ្វើភ្លាមភ្លាមណា
อ่า ใช่ตามนั้นเลยจ้า
นี่ปั้นรูปปั้นไอ้จังไป
อ่าต่อต่อต่อ
ปั้นรูปตัวเองได้ไหม
ต่อมือ ใช่แล้วเราก็จะมาแบบเรียนรู้วัฒนธรรมปั้นรูปตัวเอง
ปั้นรูปตัวเอง challenge วันนี้ใครเหมือนตัวเองที่สุดคนนั้นชนะ
อันนี้คุณสีนานะยังโสดอยู่หนุ่มไทยคนไหนที่ชอบ
ตามหาหนุ่มไทยที่จริงใจค่ะ
โอ้ คนไทยจริงใจแล้วอันนี้โสดไหม
น้องด้วยน้องด้วย
โสดเอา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 
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
เอาเอา
ยังเด็กอยู่
สิบแปดสิบแปด
สิบแปดอ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ชอบแบบไหนคะสูงค่ะ
จะเอาผอไหมหรือจะเอาใคร
หรือว่าจะเอาแบบเจ้าของกิจการขายลูกชิ้น
เจ้าของกิจการไหม
ចា
ចាចាបងហើយខាងក្នុងយើងទុកសមិទ្ធផលដែលគាត់ធ្វើឲ្យពីខាងក្រៅអញ្ចឹងណាបងចា
มีเวิร์กช็อป มี concept store coffee shop แล้วก็ toilet
ไทยเลค่ะอันนี้คือชอบที่สุดที่นั้น
<laughs> Textile นะครับ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ
รุ่นไหน
อ่ะยังว่างงาน อ่า ช่วย สร้างงานให้คนแถวนี้
อันนี้คือเลขเก้าหรือว่าตัว
ยันปะยัน อันนี้เป็นยัน อันนี้อ่านว่า สัจจะ ใช่ไหม
อืม
อ่านว่าสัจ ไปค่ะ สองห้า
อย่าไปจับใจฉัน
ฉันโซระอีก อันนี้ stone carvings
อันนี้เหมาะกับเราค่ะเพราะเราเกิดในยุคหิน
ดูหินเวอร์
อ๋อ
ไม่แกะจริงนะคุณมันคือไม้หรอ
หินสิ
หินหรือไม้
มอง
stone ใช่ไหมหินหรือว่าไม้
มาก
ปูน
ปูนหรืออ๋อปูนเหรอ
แต่ตอนนั้นก็
อินเกินนะ
ไม่รู้ว่าอะไรนี่แต่ว่ามันก็ดีนะตอนแรก
เออ
ไม่มีซุ้มนวดเลย
มีนวดไหมมีนวดไหมมีนวดไหมไม่มี
ไม่มี
เราไทยเนี้ยนะ
เจริญ อืม อันนี้จะเป็นแบบ ห้อง โชว์สินค้า ต่างๆ แบบอลังการมากจ้า
อ๋ออันนี้อยู่ที่ห้อง
ก็เอาที่มันแบบได้
อืม
แค่นี้คือ
อันนี้น่าจะไม้แน่ๆเลย
ข้างในจะโดนระเบิดแบบว่าขโมย
นะครับก็อยู่ที่แบบฝั่งขาย ของเยอะมาก มีแต่ของแบบสวยงามอลังการ นะครับแล้วก็จะมาซื้อไอศครีมนะครับ แล้วก็กินของหวานนะครับ ข้างในมีเอ่อเกี่ยวกับค็อกเทลนะครับมีมาขายด้วย
น่ารักมากเอาเอากลับบ้านได้ไหม
เจ
ว้าว
สถานีต่อไปเราจะไปไหนกันจ้า
สถานีต่อไปเราไป Prea Dak
เปียดานะจ๊ะเราจะไปกินอ่านมเป็นจ๊อก
นี่นมกระจกเต็มให้เออเออนมត្នោត
นมทนอสขนมตาลนั่นเองเราจะไป
សាសាអីគេសាច់ជ្រូក
สจรุกสรูอังอ่าสจรุกอังนะจ๊ะอันนี้ตรงนี้ก็บรรยากาศที่เนี่ยชิลมากสบายๆถ้าใครมาอย่าลืมมานะ
เราอะไม่ชิลเลย
แต่เราไม่ชิลเราเสียงดังตะโกนมาก
ทีละเอิญ
ทีละเออเออโอเคกันดาวมน โอเค ถ้าใครมาที่ก็อย่าลืมมานะจ๊ะ
ที่นี่น่ารักมาก
เออที่นี่ก็สวยเฮ้ยมีน้ำตก
อืมอ่าเนี่ยอุปถัมภ์ใช่ไหม
ចាក់ទឹកដងនៅចាំបងកាទៀតមកចាក់ទឹកដង
ណែណែមកចាក់ទឹកដូងអាធីអាម៉ាណែមកចាក់ទឹកដូង
ចា
ណែណែមកចាក់ទឹកដូងចន្ទធូចន្ទថាណែមកចាក់ទឹកដូង
ចា
ណែណែមកចាក់ទឹកដូងស្រីនេះស្រីណាណែមកចាក់ទឹកដូង
ចា
ណែណែមកចាក់ទឹកដូងអេនអនដល់ណាណែមកចាក់ទឹកដូង
ចាក់ទឹកដងមីឡងមីឡាងទុយត្រីប្រាពេអាងកពើកពើជីសេអញជីដំរេកពើកងកៃអញកងចាក់កពើចាក់បាអញចាក់មកចូលកពើតមកអញតមកកូននេះចាញ់គេហេ ចាក់ទឹកដង ចាក់ទឹកដង
ครับเป็นตัวปราสาทนะครับเราจะเข้าไปดูข้างในแต่ว่าจริงๆเราไม่เข้าในตัวปราสาทนะครับ ก็คืออ่าเป็นทางที่เราจะไปกินหมูหันนะครับ เพราะว่าเราเคยมาเที่ยวปราสาทกันแล้วก็เลยนี่ก็คือจะเป็นมา ดูประตู
ចាក់ទឹកដង
เราก็โดดลงมา
ก็ได้นะ
ចាក់ទឹកដង
ใช่
ก็เราคือ
ណែណែមកចាក់ទឹកដងពូមែនអ៊ីព្រឿងណែមកចាក់ទឹកដងណែណែមកចាក់ទឹកដងមីងមុំអ៊ំសំណែមកចាក់ទឹកដងណែណែមកចាក់ទឹកដងតាសុកយាយណយណែមកចាក់ទឹកដងណែណែមកចាក់ទឹកដងត្រេតត្រដល់ណាទីមកចាក់ទឹកដង
ណែណែមកចាក់ទឹកដូងស្រីណែស្រីនាងណែមកចាក់ទឹកដូង
ចា
ណែណែមកចាក់ទឹកដូងពូជុំពូជឿនណែមកចាក់ទឹកដូង
ចា
ណែណែមកចាក់ទឹកដូងអាផ្លយអាចយណែមកចាក់ទឹកដូង
ចា
ណែណែមកចាក់ទឹកដូងឯងបាយឡងកាណែមកចាក់ទឹកដូង
Mama ក៏លេច
ដងហើយ ចាក់ទឹកដូងមីឡូមីឡាកតុយត្រីប្រាមេអាកពើកពើ
กี่ปี
អញជីដងរែងកពើតងឯអញតចាក់កពើ
ใช่
อ่าเดิน
ไม่แต่คือเออเขาก็ไม่ได้ทำเขาอยู่อย่างเงี้ยแล้วคือบ้านเขาก็อยู่แถวนี้ใช่ไหม
อืม
มันก็ดีกว่าอยู่ไปเฉยๆอ่ะ
ลองมา ตรงนี้มาอยู่พี่จำได้
อืมได้ที่ ได้เงิน
ថ្ងៃនេះខ្ញុំនៅ Prea Dak មកអឺ Prea Dak รัวกันแรงโฮบายอ่า อาร์ตอาร์ต เอ อ่า แล้วก็จะพูดแบบว่าภาษาเขมรเอานะเพราะว่า อืม มีแบบขนมตาลเยอะมากทุกคน ทำอะไรดีแล้วไหน อันนี้ก็ได้มั้ง ขนมตาล อันไหนน้ำหม้อแกงเหรอ เยอะไปไหมอ่ะ กลัวกินไม่หมด อ่ะมาเพื่อนเนาะอ่ะโยมวย
មើលបងមកស្មុក
ใครมาประมอใครปนมัน
ខាងនឹងប្រហែលមួយរយបាត
เอาบาน
អាពីរពាន់
งั้นเอาให้เอาให้เขาหมื่นหนึ่ง
យកអាក្តៅក្តៅមកបង អឺ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ពីរ
อ่ะอ่ะสินะ
អត់ជួយ ណាអី
นะครับก็คือจะเป็นเอ่อขนมนะครับ ขนมตาล เออใช่
แม่ของแม่ไหม
เออให้คำทำอร่อย
แม่แกคงแบบ
កុំក្រោไปនៅក្តៅទេ តិចអាច
เยอะ
กินเลยเหรอ
កម្រប ហើយយើងយើងអាចចង់ ថងទុកបានពីរថ្ងៃ
มา
อ่าทำกระจก
ไปดูไหม เยอะจังเลย
พี่นะ ทางนี้นะ
ក្តៅក្តៅញ៉ាំក្តៅក្តៅ
อ่าไม่เอากระเดาอ่ะ
แต่เลยนี่กระเดาเนี่ยตอนนี้กระเดา
អឺក្តៅ យើងក្តៅ
โอ้กระเดาครั้ง
ហ៎ក្តៅខ្លាំងចាំតិច ទៀត អឺចាំតិចខ្ញុំក្អិន
เออเออ อันนี้เป็นวิธีทำนะครับทำขนมตาลของที่ Prea Dak นะครับ เยอะมากทุกคน อ่ะ present สิ <laughs> ทำเป็นไหม
ไม่
ต้ม ให้อะไร ขนมต้ม อร่อยไหม อืม
กิน
อร่อยอ่ะ อืม เต้บา อัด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 
ไปนั่งอยู่ต้นไม้นั้นด้วย
ไม่ได้ <laughs> เอาไปอีกนะจ๊ะ
โอ้น้ำตัวเอง ไปกินน้ำบ๊วยอ่ะ
บาง ตึก เอาน้ำอะไร
จะกินน้ำบ๊วยนี่นะ
อืมไหนน้ำบ๊วยไหน
ไม่รู้ถ้าไม่มีก็เอา
เอาไป
น้ำ
อ่าตึก
น้ำมะนาวใช่ไหม
ตึกโกรย ตึกโกรยมวย
อันนี้มะนาวอุ้ย
แต่จรุ
บ้า
แต่จรุ แต่
ปะแอตึกโกรยจู
มะนาวให้ไหม
อ่าอันนี้โกรยเอ่อโกรย จู
จูแอบ
อ่าจูแอมโอเคมวย ตะเจี๊ยตะเจี๊ย อ่าทลายประมาณ สองพัน
น้ำหวานตลาด
อ่า
ไก่
อ่าดำดำคนเองอ่า อ๋อปลูกเองเหรอ
อ๋อไม่ต้อง ทำไมลูกอยากจังไม่เคยเห็น
สมจี๊ดไง
อืมมัน
อ่าขยมขยมสมเอ่อเลียงใดบ้าน เมนตึก อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวขอเขาล้างมือ
อะไรอ่ะ
ขอเขาล้างมือ
คนไทย
คนไทยครับ อ่ามีเพื่อนอยู่นี่ก็เลยเขาพามาเที่ยวครับจะไปกินหมูย่าง
ใช่
อ่าคะเนียเนื้อมโตโฮบจรูก อันนี้เขาให้ล้างมือนะครับ ต่อไปนะครับที่จะเป็นอาหารต่อไปของเรานอกเหนือจากขนมตะหนอดหรือว่าขนมตาลนะครับก็จะเป็นอะไรจ้าจูน
ไส้กรุอัน
อ่าหมูย่างนะครับที่เป็นตัวตัว
อันนั้น แต่ว่าแต่ถ้าเราเราเรียกหมูหันเนาะ
เออหมูหันแต่ว่ามันเป็นหมูที่ตัวใหญ่กว่าของเรา
อืม
มันลม
เออ
ចង់អង្គុយខាងណា
ข้างนี้
អូខេ
นี่นะครับแล้วก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับแล้วก็จะลองชิมหมูย่างกันเลย สั่งไปห้ากิโล ครึ่งกิโลไม่บอกให้มันเวอร์ๆไงเขาไม่รู้กับเราหรอกเออเราจะรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็สั่งนมเป็นจ๊อกหรือว่านมขนมจีนด้วยนะครับ
กินอันนี้แล้วอิ่ม
เออหมูมาแล้วนะครับนี่ที่เราสั่งมาแล้วก็ตัวน้ำจิ้มนะครับจะเป็น เหมือนจะใส่มดแดงเข้าไปด้วยนะครับมีมดแดง
โอ้ใส่ไข่
ซินาส่งกระดาษ
อันนี้นมนมเป็นจ๊อกอ่า เป็นขนมจีนนะครับแล้วก็มีเครื่องเคียงที่เป็นผัก
นี่ครับ
อืม
โอเค อากุลเจริญ
ចា
อ๋อทำไมเป็นสองถ้วย
ของตูนอันหนึ่ง ยำจุ่มคะเนีย
เดี๋ยวซินากินด้วยนะ
នំចុក ញ៉ាំ អត់ ញ៉ាំទេស៊ីណាអត់អត់សូវចេះញ៉ាំទេ
ซินาจะ
เอาจูจัดดอก
อ่า
ស៊ីណាអត់សូវចេះញ៉ាំមានមានបន្លែមាន
อ่ามันมันสไลด์มันโจลจัด
អឺញ៉ាំញ៉ាំបានតែអត់សូវចេះញ៉ាំអានេះគ្រឿងที่ต้องกินกับอะไรนะแล้วแต่เราแล้วถ้าเรากินหมด
อ๋อ
อุ้ย
กินเลยใช่
ไม่ใช่หรอ
เยอะมาก
อืมถ้าเรากินหมดได้
เรือแต่ปะแน่ฮะ
กินหมดได้เลยเหรออ่าฟรี
ได้ อืม
อ่า สามารถขอได้อีก
อืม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 
เออ แล้วก็เอาผักออกก็ได้เดี๋ยวน้องหยิบกินเลย
อร่อยมากทุกคนแล้วก็เราได้ซื้ออ่าปลาไปสองตัวตัวละหนึ่งพันเรียลก็ตกตัวละประมาณสิบบาท
เอาไปแขวนตรงเปลให้น้องใช่ไหม
ก็เอาไปตลกตลก บานเฮ้ยอากุลเจริญ บานเฮ้ยอากุลเจริญ
อะไรแต่โอน
ได้แล้วทุกคน
ขันใส่เด็กไง
អត់ដល់ណានេះមកចាក់ទឹកដូង
ចាក់ទឹកដូងមីឡងមីឡាកតុយត្រីប្រាពេអាកពើកពើជីស្អីអញជីដំរីកពើកងកៃអញកងចាក់កពើចាក់បាអញចាក់មកចូលកពើតមកអញតមក
អូអញជប់ទិញចូលឯងអើយ
นี่นะครับก็เป็นอีกร้านคาเฟ่หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรถ้าใครมาต้องมาที่คาเฟ่นะครับชื่อว่า The Glass House นะครับอยู่ใจกลางเมือง Siem Reap เลยนะครับแล้วก็เมนูเยอะมากครับทุกคน แล้วอาหารของเราก็เป็นอันนี้เป็นครัวซองช็อกโกแลตนะครับส่วนอันนี้เป็นครัวซองอัลมอนด์ครับอันนี้เป็นไอซ์ลิ้นจี่นะครับที่นี่จะใส่ใบสะระแหน่ทุกที่เลยแล้วก็อันนี้ก็เป็นลาเต้ เดี๋ยวมาชิมเบิ้ง เมื่อกี้นะครับเราก็ได้แยกย้ายกับเพื่อนที่อยู่กัมพูชานะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็จะกลับที่พักนะครับแล้วก็นอนพักผ่อนครับสำหรับทริปที่กัมพูชานะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
បងធឿនអ្នកមកចាក់ទឹកដងអ្នកអ្នកមកចាក់ទឹកដងបងម៉ៅបងសៅអ្នកមកចាក់ទឹកដងអ្នកអ្នកមកចាក់។